สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารผาสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 จังหวัดสิงห์บุรีครับ วันนี้ผมจะ พูดคุยในประเด็นของนายกรัฐมนตรีคือคุณแพทองธารชินวัตรครับ เพราะว่าก็มีประเด็นดราม่านะซึ่งเกิดขึ้นนะน่าจะเป็นเมื่อวานนี้หรืออย่างไรเนี่ยนะครับ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับผมเคยพูดถึงเธอมาแล้วในตั้งแต่สมัยที่ ขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแทนคุณหมอชลน่านนะครับ ก็ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปตรงๆนะครับมาพอสมควรในประเด็นที่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะเป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ที่เราเห็นอยู่นะครับ หลังจากที่คุณแพทองธารขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะครับก็มีบางสิ่งบางอย่างนะซึ่งอาจจะเกิดจาก การกระทำหรือการพูดจาของคุณแพทองธารเองนะครับ นะซึ่งพูดไปแล้วนะมันกลายเป็นมีผลลบกลับมาสู่ตัวของคุณแพทองธารเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคล้ายๆบูมแมลงนะครับ ขว้างไปแล้วเนี่ยมันก็กลับย้อนกลับมาหาตัวคนขว้างเองนะครับ จำได้ว่าใน วันหนึ่งที่มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับคุณแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ ขึ้นพูดขึ้นเวทีพูดนะครับ แสดงสุนทรพจน์หรือกล่าวสุนทรพจน์นะครับ ในคำกล่าวนั้นก็พูดพาดพิงไปถึง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งในขณะนั้นก็อาจจะยังมีความไม่เข้าใจกันระหว่างท่านตัวผู้ว่าเองกับนายกคือคุณเศรษฐาอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งการพูดจาเช่นนั้นนะครับมันก็ฟังดูแล้วเนี่ยสังคมไม่เห็นด้วยนะครับก็กลายเป็น สิ่งที่ย้อนกลับมาหาตัวคุณแพทองธารเองครับ เห็นว่าทัวร์ลงกันชนิด วินาศสันตโลอะไรทำนองอย่างนั้นนะครับซึ่งผมเองนั้นก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามโพสต์ขึ้นใน โซเชียลว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะครับการกระทำเช่นนั้นคุณแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นจะไปต่อหรือว่าพอแค่นั้น ก็เป็นการโพสต์ขึ้นมาทั่วๆไปแหละครับนะก็ไม่ประสงค์ที่จะก่อให้เกิดมรรคเกิดผลอะไรตามมาครับแต่เป็นการเตือนสติกันว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นผลดีครับหรือเป็นผลบวกต่อตัว คนที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ประการใดนะครับ จวบจนกระทั่งมาถึงห้วงเวลาที่สำคัญก็คือเมื่อคุณเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ ก็คุณแพทองธารนั้นนะช่วงดังกล่าวนั้นคุณทักษิณนั้นกลับเข้ามาในประเทศไทยแล้วครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการพักโทษนะที่พำนักอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับ ก็มีการผลักดันนะครับ นะคุณแพทองธารนะให้เป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงนั้นนะผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณแพทองธารเหมือนกันครับว่าคือผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า ผมว่าต้นทุนของคุณแพทองธารนั้นมียังไม่มากพอยังมีน้อยอะครับ คำว่าต้นทุนในที่นี้ผมหมายถึง คุณลักษณะ ที่สำคัญและก็จำเป็น นะสำหรับคนที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศไทย ก็คือในฐานะของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีครับ มันยังมีไม่พอครับ เหตุที่มีไม่พอนั้นเพราะว่าไม่ได้มีการตระเตรียมไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการที่จะสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะให้มีอยู่ในตัวของคุณแพทองธารแต่ประการใดครับ ก่อนหน้านั้นนะคุณแพทองธารก็ใช้ชีวิตปกติกับสามีและลูกนะครับไปเรื่อยๆครับอาจจะไม่มีแผนหรือมีอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ก็ไม่มี โอกาสที่จะได้เรียนรู้นะครับเรื่องของสังคมเรื่องของการวางตัวเรื่องของการพูดจานะอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีคุณสมบัตินะที่พอแล้วก็เหมาะสมกับการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับ ก็ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าต้นทุนมันไม่เพียงพอมันเหมือนกับมะม่วงอะครับ คือถ้ามันเป็นมะม่วงที่ยังไม่แก่นะครับ มันเป็นมะม่วงที่ยังอ่อนอยู่เนี่ยมันก็ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็เปรี้ยวครับ เอาไปบ่มแก๊สผิวสวยเหลืองแต่ว่าเวลาปอกขึ้นมา ทานกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวครับนะก็คือดูข้างนอกเราดูดีครับแต่ข้างในนั้นมันใช้ไม่ได้ นะครับ มันเหมือนกับอย่างนี้ครับมะม่วงบ่มแก๊สอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะผมได้ วิพากษ์วิจารณ์ นะตัวคุณแพทองธารไปแล้วนะทันทีหลังจากที่ พรรคเพื่อไทยมีมติที่จะส่งให้คุณแพทองธารนั้น เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากคุณเศรษฐาทวีสินครับแต่ก็คงไม่เกิดมรรคเกิดผลอะไรครับเพราะว่า เสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ไม่ได้มีน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นใครวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามอะไรมากมายนักสุดท้ายนะฮะคุณแพทองธารก็ ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะโดยการผลักดันของใครก็ตามแต่ของคุณทักษิณหรือของพรรคเพื่อไทยหรือของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็ตามแต่ครับก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ เพราะฉะนั้นเมื่อก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยต้นทุน ส่วนตัวของคุณแพทองธารเนี่ยมีไม่มากพอเนี่ยนะครับ มันก็กลายเป็นความสุ่มเสี่ยงใช่ไหมครับนะเพราะว่าคนที่จะคอยช่วยเหลือ นะฮะผมพูดตรงๆก็คือคุณทักษิณเนี่ยนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็ทำทั้งในทางเปิดเผยและในทางไม่เปิดเผยเนี่ยนะครับ นะก็ไม่ได้อยู่ข้างกายตลอดนะครับ นะ ไม่สามารถจะมายืนประกบหรือจะคอยให้คำแนะนำในการพูดจานะ ในการปฏิบัติหน้าที่ของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมันต้องมีกึ๋นเป็นของตัวเอง นะต้องมีความฉลาดฉลาดอย่างเดียวไม่พอต้องมีความเฉลียวด้วยนะครับนะ ว่าเมื่อใดจะพูดแบบไหน อำนาจที่มีอยู่นั้นเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอำนาจตามกฎหมายเนี่ยนะครับมันควรจะใช้กับใครเมื่อไหร่นะครับ ไม่ใช่ใช้อำนาจได้ในทุกโอกาสที่ตัวเอง เรียกว่า ต้องการใช้ อย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ สังคมนั้นขาดความเชื่อมั่นได้ขาดความเชื่อถือได้นะครับ ครับอย่างกรณีล่าสุดที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือการ แต่งกายชุดปกติขาว แล้วก็ไปถ่ายรูปร่วมกับคณะรัฐมนตรีที่สนามหญ้านะฮะบริเวณสนามหญ้าของทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับมันเป็นการถ่ายรูปนะที่เป็นประเพณีนะฮะของคนที่จะ เป็นคณะรัฐมนตรีจะเข้าสู่การบริหารประเทศนะครับ การแต่งกายชุดขาวก็ประดับเครื่องหมายยศเต็มที่ครับ ชุดปกติขาวนั้นไม่ได้หมายความว่าใครจะใส่ได้ตามอำเภอใจนะครับคนที่จะใส่ได้นั้นก็ต้องมีคนที่มีคุณสมบัติพอที่จะใส่นะครับประดับเครื่องหมายประดับสัญลักษณ์ของเครื่องราชที่ตนมีสิทธิ์จะได้สวมใส่ไว้เต็มที่นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ด้วยความที่ ตัวคนเป็นนายกเองเนี่ยนะครับผมบอกว่ามีต้นทุนของตัวเองน้อย อาจจะขาดการศึกษาขาดการทำความเข้าใจว่าเมื่อตนเองนั้นอยู่ในชุดปกติขาวนั้นควรจะต้องมีความสำรวม มีความระมัดระวังอากัปกิริยาการแสดงออกมากน้อยขนาดไหน จนกระทั่งไปแสดงออกด้วยการทำเครื่องหมายมินิฮาร์ท นะฮะแล้วก็พยายามจะมองให้ ส่งสัญญาณให้ครม.ที่มายืนอยู่ด้วยกันนั้นทำสัญลักษณ์มินิฮาร์ทด้วยก็มีบางคนทำบางคนไม่ทำนะครับตามที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การทำเครื่องหมายมินิฮาร์ทก็ไม่ได้เรื่องเลวร้ายไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่มันขึ้นอยู่กับว่า คนที่จะทำสัญลักษณ์มินิฮาร์ทนั้นอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าทำไม่ถูกสถานการณ์เขาเรียกว่าผิดกาลเทศะหรือไม่รู้กาลเทศะใช่ไหมครับอย่างเช่นกรณีอย่างนี้ครับจนกระทั่งมีคำเตือนเจ้าหน้าที่ว่าเครื่องแบบปกติขาวทำไม่ได้ อย่างนี้แหละครับนะแต่มันทำไปแล้วนี่ครับมีภาพปรากฏในทาง สื่อสารมวลชนมากมายก็กลายเป็นประเด็นนะครับ เรื่องอย่างนี้จะไปตำหนิติเตียนสื่อสารมวลชนหรือคนที่เขาเก็บเอาไปวิพากษ์วิจารณ์นั้นไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนเป็นครม.เนี่ยต้องรู้ครับ ก็ต้องถูกตำหนินะครับนะถูกตำหนิก็ต้องยอมรับความผิดพลาดความผิดปกตินั้นต้องยอมรับอย่าง น่าชื่นตาบานครับจะไปแก้ตัวอะไรต่างๆนั้นไม่ได้ครับ คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นทุกการกระทำนั้น ย่อมมีผลกระทบต่อบ้านเมืองทั้งสิ้นครับต้องรับผิดชอบ เหมือนกับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคุณเศรษฐาไปนะครับว่าในทุกการกระทำของคนเป็นนายกเนี่ยนะครับซึ่งมีผลกระทบถึงบ้านถึงเมืองนั้นคนเป็นนายกนั้นต้องรับผิดชอบนะครับจะไปอ้างว่าไม่รู้ นะฮะเพิ่งเป็นนายกใหม่ นะเป็นนายกที่มีอายุน้อยที่สุดเลยก็ไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ถ้าขึ้นศาลศาลท่านไม่รับฟังนะครับ ครับ นะแต่ว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะครับก็ยังพอทำเนาถ้ามองถึงอายุอานามนะครับแต่คนที่นั่งลายล้อมนายกแพทองธารนี่สิครับ สมควรที่ต้องถูกตำหนิอย่างรุนแรงนะครับ ล้วนเป็นผู้อาวุโสทั้งนั้นนะครับ คุณภูมิธรรมก็ดีนะครับนะคุณสมศักดิ์ก็ดีนะฮะคุณสุริยะทั้งหลายที่นั่งอยู่ข้างๆคุณแพทองธารนั้น ต่างก็ทำมินิฮาร์ทในเครื่องแบบชุดปกติขาวหน้าตายิ้มแย้ม เสมือนหนึ่งว่า นายว่าขี้ข้าพลอย อย่างนี้แหละครับ ผมคิดว่าคนเหล่านี้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับจะต้องรู้ครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควร นะฮะไม่ใช่นะฮะ ทำตาม คนที่ไม่มีประสบการณ์หรือคนที่ไม่รู้กาลเทศะต้องเตือนกันครับเฮ้ยว่าเรื่องนี้ทำไม่ได้นะหรือว่าไม่กล้าเตือนครับกลัวถูกเขาปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอย่างนี้ครับ นะฮะต้องคิดให้เป็นครับ นะคือถ้าเกิดว่าศึกษามาล่วงหน้านายกรัฐมนตรีเนี่ยศึกษาล่วงหน้าก่อนจะมาถ่ายรูปเนี่ยนะครับมันก็ต้องศึกษาถ้าไม่ศึกษาคนเป็นเลขาธิการนายก หรือคนสนิทใกล้ตัวก็ต้องบอกครับถ่ายรูปนะต้องวางตัวยังไง นะฮะต้องแสดงอากัปกิริยายังไงต้องมีความสุขุมคัมภีรภาพยังไง นะครับอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ต้องบอกล่วงหน้าแต่นะครับเรื่องอย่างนี้คนที่เป็นนายกนั้นไม่ต้องรอให้ใครมาบอก แต่ต้องศึกษาด้วยตนเองนะครับอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว นะฮะต้องมีคนมาบอกทุกเรื่องที่ทำอย่างนี้ผมว่ามันก็สุดท้ายมันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์หรือเกิดภาพที่ไม่ต้องการเห็นออกไปในสังคมใช่ไหมครับ แล้วมันก็ว่ากันไปทั้งหลายคนนะครับคนที่ไม่ยกก็มีนะครับเพราะเขารู้ครับ คนที่ไม่ทำสัญลักษณ์นี้ก็มีครับหรืออาจจะทำไม่เป็นผู้ใหญ่แล้วมือไม้เก้งก้างก็ไม่รู้แต่ว่าการไม่ยกนั้นกลับกลายเป็นผลดีกับเขาไป ก็คือไม่ได้ถูกตำหนิจากสังคมครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่พอใจของคนเป็นนายกนะครับหรือไม่ครับ เรื่องอย่างนี้ครับต้องมีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าตัวเองเป็นใครและณวินาทีนั้นกำลังทำอะไรอยู่ครับไม่ใช่หมายความว่าสติสตังไม่มีเลยเรียกว่าสติไม่มาปัญญาไม่เกิดนะท่านเจ้าคุณพยอมท่านกล่าวอย่างนั้นนะครับสติไม่มาปัญญาไม่เกิดถ้ารู้ว่าเราอยู่ในชุดปกติขาวนะ จะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังก็อย่าไปทำครับเพราะว่าถ้า คนเป็นนายกทำเนี่ยนะพวก คนที่อยู่แวดล้อมรัฐมนตรีทั้งหลายนั้นนะครับอาจจะได้ความเกรงใจหรือประจบสพก็พากันทำตาม สุดท้ายเลยนั้นแทนที่จะเป็นผลดีนะต่อ คณะรัฐมนตรีก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นผลเสียครับ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ แต่พอเหลาลงไปนั้นหงายกลายเป็นบ้องกัญชาไปได้ครับครับเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับแต่ผมคิดว่าในอนาคตก็คงจะมีเหตุการณ์ลักษณะ ที่เป็นเรื่องของ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้นะของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารตามมาอีกเรื่อยๆครับนะแม้แต่การใช้อำนาจที่จะ สั่งให้ผู้สื่อข่าวนั้นถามกี่คำถามและอะไรจะตอบหรืออะไรจะไม่ตอบผมว่าอย่างนี้นะครับมันก็ ไม่รู้ครับว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ได้หรือไม่ครับทำไมไม่ตอบล่ะครับ ทำไมต้องจำกัดคำถามไว้ด้วยว่า ผู้สื่อข่าวที่เป็นคนไทยถามได้3คำถามต่างชาติถามได้1คำถามถามถึงคุณทักษิณไม่ได้ทำไมครับคุณทักษิณมีอะไรที่ ถามไม่ได้เหรอครับ หรือมีอะไรที่ตอบไม่ได้หรืออย่างไรครับนายกรัฐมนตรีแพทองธาร เรื่องอย่างนี้นะครับยิ่งทำไปนั้นก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณแพทองธารเองและตัวครม.ต่อคณะรัฐมนตรีนะครับผมฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเรื่องของ คุณทักษิณนั้นก็สังคมเขารู้ดีครับว่าเข้าออกอาคารชินวัตร3เนี่ยวันหนึ่งกี่เวลาอันนั้นเขารู้ดีนะครับแล้วเข้าไปทำอะไรอันนี้เขาก็น่าจะวิเคราะห์ วิจารณ์กันได้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันได้ก็อย่าไปว่าเขาครับถ้ากล้าทำเนี่ยนะครับเรื่องอย่างนี้มันปกปิดกันไม่ได้หรอกครับกล้าทำนะมันก็ต้องกล้ารับนะแอนอกที่จะรับในสิ่งที่ตัวเองทำครับผิดถูกนั้นนะนอกจากถ้ามันทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็มีกฎหมายแต่ถ้าผิดจารีตประเพณีประชาชนก็คงจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เองว่าทำไมถึงทำในสิ่งที่ไม่สิ่งที่ควรจะทำนะที่สังคมเห็นว่าทำแล้วมันเกิดความเสียหายได้หรือไม่เกิดความพึงพอใจกับประชาชนได้ครับครับเรื่องนี้ก็คงต้องพูดกันนะครับถ้าไม่พูดกันนั้นมันอาจจะนำมาซึ่งความเสียหายในภาพรวมต่อประเทศชาติและบ้านเมืองในอนาคตก็ได้ครับต้องเรียนรู้เยอะๆนะครับนายก อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอย่าใช้อำนาจโดยไม่มีความจำเป็นหรือใช้อำนาจพร่ำเพรื่อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนเป็นนายกนั้นควรจะตระหนักให้ท่องไว้ให้ขึ้นใจครับครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ